เป็นไวยากรณ์ภาษาเกาหลีและ TOPIK 1นะคะนี่เป็นระดับเบื้องต้นเลยพื้นฐานสำหรับคนที่อ่านออกเขียนได้แล้ว ตอนนี้มาเริ่มเข้าไวยากรณ์กันเลยดีกว่า 명사 อันนี้คือคำนามนะคะ 명사คือคำนาม 이가คืออะไร 명사 이가เนี่ยใช้ชี้ประธานของประโยค ถ้าคำนามมีตัวสะกดให้ใช้ อี ถ้าคำนามไม่มีตัวสะกดให้ใช้กา มีตัวอย่างมาให้ตรงนี้ 선생님 คำนี้แปลว่าคุณครู คุณครู 님เนี่ยลงท้ายด้วยคำว่า 님 ซึ่ง 님 มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นต้องบวกกับ อี เพราะว่าอะไร อี ใช้ชี้คำนามที่มีตัวสะกดก็จะกลายเป็น 선생님이 แบบนี้ ต่อมา 사과 คำนี้แปลว่าแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล บวกกับกา 사과 ไม่มีตัวสะกดตรงนี้ให้บวกกับกา กลายเป็น 사과가 ต่อมา ในกรณีมันจะมีคำที่เปลี่ยนรูปนิดหน่อยนะคะ ในกรณีของคำว่า 나 ที่แปลว่าฉัน ฉันเนี่ยให้บวกกับกา เพราะว่าคำว่าฉันหรือนาเนี่ยไม่มีตัวสะกดอยู่แล้ว ให้บวกกับกา จะกลายเป็น เนกา ในกรณีที่ ต้องจำไว้นะคะ นาบวกกับกา จะกลายเป็นเนกา นอ แปลว่าเธอ นอไม่มีตัวสะกด บวกกับกา กลายเป็น เนกา เนกา ตัวนี้เป็น เนกา ชอ ชอ แปลว่าดิฉัน กับผม หรือฉันแบบสุภาพ บวกกับกา ชอ ไม่มีตัวสะกดนะคะ บวกกับกา กลายเป็น เชกา เชกา ต่อมา นูกู แปลว่าใคร นูกูเนี่ยคำว่ากูตัวสุดท้ายไม่มีตัวสะกดบวกกับกา กลายเป็น นูกา นูกา ดอกจันไว้นะคะ ตัวนี้ สีตัวนี้เปลี่ยนรูปนะ ตัวอย่างประโยคนะคะ เนกาคาโย คาโยแปลว่าไป เน กา ฉัน ในกรณีนี้เน ไม่มีตัวสะกด ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ไม่มีตัวสะกด จึงใช้กา ประโยคนี้แปลว่า ฉัน ไป ต่อมา เนกา แปลว่าเธอ แต่คำนี้นะในคนเกาหลีเขาจะออกเสียงคำว่านี เพื่อเป็นการแยกเสียงสองเสียงให้ออกจากกันนะคะ นีกา คัดนี้ นีกาคันนี้ แปลว่าคัตตาตัวนี้แปลว่าไป นี้หรอ นีกาคันนี้ เธอ ไปหรอ ไปแล้วหรอด้วย ต่อมาเชกาคาเกสมิดาเช แปลว่าดิฉันกับผมเป็นคำสุภาพไม่มีตัวสะกดจึงใช้กับกา คาเกสมิดาคาแปลว่าไปเกสมิดาตัวนี้แปลว่าจะ ประโยคนี้แปลว่า ฉัน จะ ไป ต่อมา นูกาคัมนิกะ นูกา มาจากคำว่าอะไร นูกู บวกกับกาซึ่งกูไม่มีตัวสะกด นูกาคัมนิกะประโยคนี้แปลว่า ใครไปเหรอคะ ต่อมา 연필이 있습니다 연필이 있습니다 연필 ดินสอ 연필 มีพิลตัวสุดท้ายของคำมีตัวสะกดจึงใช้กับ e 있습니다มี แปลว่า มี ดินสอ 안경이 없습니다 안경แปลว่าแว่นตา 안경 경มีตัวสะกดจึงใช้กับ e e ใช้ชี้คำนามที่มีตัวสะกด 없습니다ไม่มี ประโยคนี้จึงแปลว่าไม่มีแว่นตา ไม่มี แว่นตา ไวยากรณ์ถัดมานะคะ 명사 을 을 กับ 를 명사คือนาม ใช้ชี้กรรมของประโยค กรรมคืออะไร กรรมคือสิ่งที่เรากระทำ เช่น เรากินข้าว ข้าวเป็นกรรม เพราะว่าถูกกิน เราอ่านหนังสือ หนังสือเป็นกรรม เพราะว่าถูกกิน เป็นกรรมของมันนะคะ คำนามที่มีตัวสะกดใช้อึล คำนามที่ไม่มีตัวสะกดใช้ลืเช่นวิธีการใช้นะ แช็กตัวนี้แปลว่าหนังสือ แช็กมีตัวสะกด เพราะฉะนั้นจึงบวกกับอึล อึลเป็นคำที่ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกดถ้าได้ฟังคลิปข้อสอบได้ยินบ่อยเลยคำนี้ เพราะฉะนั้นพอมาบวกกันจะเป็นแช็กกึล แช็กกึลตัวนี้นะคะ ต่อมาชา ชาตัวนี้ แปลว่ามีสองความหมายมีชากับรถ ชาไม่มีตัวสะกด จึงบวกกับลื ลืใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและไม่มีตัวสะกด ก็กลายเป็นชาลืมาดูตัวอย่างประโยคนะคะตัวอย่างประโยคอันนี้ 신문을 봅니다. 신문แปลว่าหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์พอพานกลัน ชินมุนคำท้ายมุนมีนีอึนมีตัวสะกดใช้อึล อึลใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกด 봅니다ดู อ่าน 신문을 봅니다ดูหนังสือพิมพ์ ดูหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์ต่อมา 커피를 마십니다. 커피 กาแฟ กาแฟคำว่าพี่ไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นใช้ลืลืใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและไม่มีตัวสะกดมาชิมนีดาแปลว่าดื่ม เพราะฉะนั้นคำนี้แปลว่าดื่ม coffee ดื่มกาแฟ ดื่ม กาแฟ ต่อมา 수영을 합니다. 수영 คือ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ 합니다 ทำ 수영 ยอง มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นจึงใช้을 을ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกด 합니다 ทำ เพราะฉะนั้นคำนี้แปลว่าทำว่ายน้ำ ก็แปลว่าว่ายน้ำนั่นเอง ว่ายน้ำ ต่อมา 밥을 먹습니다. 밥 ผับ ข้าว ข้าวนะคะ ข้าว ไม่ใช่ผับนะ ข้าว ผับมีตัวสะกด เพราะฉะนั้นจึงใช้을 을ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกดตรงนี้ 먹습니다 กิน เพราะฉะนั้นคำนี้จึงแปลว่า กิน ข้าว กิน ข้าว หนูอยากหัดแต่งประโยคเองอะค่ะ ได้เลย หนูแต่งประโยคมาแล้วถ้าอยากให้เช็คให้ว่าถูกหรือไม่ถูก เมนชั่นมาทางทวิตเตอร์หรือ LINE มาก็ได้ค่ะ จะได้เช็คว่าตัวเองอะเข้าใจแล้วหรือยัง แต่งประโยคเพิ่มกันดีกว่า เช่น เชกา จำได้ไหม เช ไม่มีตัวสะกดเป็นประธาน อะไรดี ไอศครีม R E S คือ ริม ไอศครีม ไอติมนะคะ คำนี้ R E S คือริม แปลว่า ไอติม ไอศกรีม ในภาษาไทยนิดนึง ไอติมนะคะ ครีมตัวนี้ ริมทำคำท้ายสุดเนี่ย มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นต้องใส่ เติมอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เติม 을 เพราะว่า 을ใช้ชี้คำนามที่เป็นกรรมและมีตัวสะกด ใส่ verb ลงไปด้วย 먹습니다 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 แปลว่าอะไร แปลว่า กินนะคะ กิน ประโยคนี้จึงแปลว่า ฉัน กิน ไอศครีม กินไอติม นะคะ